จำไว้ศาสนาพุทธไม่ได้สอนอะไรเยอะแยะเลย ศาสนาพุทธสอนสี่อย่างจำไว้นะ อะไรก็ตามที่ขัดแย้งกับสี่อย่างนี้นะ ไม่ต้องไปฟัง ขัดแย้งกับสี่อย่างนี้นะ หนึ่งพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ พวกเรารู้จักเรื่องทุกข์กันไหม รู้ไหมว่าทุกข์คืออะไร เป็นคนพุทธเนี่ย รู้ไหมว่าทุกข์คืออะไร ไปวัดวาอารามกันเคยได้ยินเรื่องความทุกข์ไหม ไม่เคยได้ยิน พระพุทธเจ้าสอนสี่อย่างหนึ่งคือเรื่องทุกข์ ทุกข์คืออะไร ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ นั่นน่ะทุกข์ ตา เราไปมองเห็นเรายกตัวอย่างนะ เราเนี่ยมองเห็นผัวเรา สมมุติเรามีผัว เรามองเห็นผัว แล้วผัวเนี่ยแอบคุยโทรศัพท์กับกิ๊ก คุยกับผู้หญิงคนอื่นทุกข์ไหม ทุกข์แล้ว ทุกข์จากอะไร ตาไปมองเห็น เนี่ยเรียกว่าทุกข์ ตากระทบรูป หูไปได้ยินเสียง จมูกไปได้กลิ่น ลิ้นไปลิ้มรส กายไปสัมผัส ใจไปรู้สึก เนี่ยเรียกว่าทุกข์ อะไรก็ตามที่สอนขัดแย้งกับสิ่งเหล่านี้ ไม่ต้องไปฟัง อาจารย์หนูมีความทุกข์มากเลย ดูดวงให้หนูหน่อย ไม่ต้องไปดู เพราะอะไร มันก็ตอบไม่ได้ เพราะอะไร ความทุกข์มันเกิดขึ้นจากใจ ใจเราเป็นตัวทุกข์จากอะไร จากการที่มีผัสสะไปกระทบ ผัสสะคืออะไร ก็ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจที่ไปกระทบกับรูป รส กลิ่น เสียง โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์เมื่อกี้เนี่ย มันไปรู้สึกไง กินข้าวเข้าไป อุ้ยไม่อร่อยเลยอะ เขวี้ยงจานทิ้งเลย ทุกข์ยัง ทุกข์แล้ว แต่เวลากินของอร่อย อุ้ยอร่อยจังเลย กินอีก กินอีก สุขยัง สุขแล้ว นี่ไงความทุกข์ความสุขเกิดขึ้นอย่างนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรเลย ไม่มีใครบันดาล ขอเทพเทวาจงบันดาลให้ข้าพเจ้ามีความสุข พ้นจากความทุกข์ทั้งสิ้นด้วยเทอญ สาธุ มึงไม่ต้องไปอ้อนวอนขอร้องใคร เพราะความสุขเกิดที่มึง ความทุกข์ถูกเกิดที่มึง เกิดจากตาหูจมูกลิ้นกายใจไปรับรู้สิ่งนั้น มึงอยากสุขมึงต้องสร้างเอง มึงอยากทุกข์มึงก็สร้างเอง มึงไปอ้อนวอนขอร้องใครไม่ได้ เพราะมันเกิดจาก